ครับผม อันนี้นะฮะเป็นช่อดอกไม้แล้วก็น้องแอนจะไปแล้วเหรอครับ
จะไปแล้วค่ะ
อะไรในสคริปต์บอกเห็นมีสัมภาษณ์พี่พิธีด้วยไม่ใช่เหรอ โอ้เงียบเลย
ไม่มี
มีสัมภาษณ์ไม่ใช่เหรอ
แอนลาช่วงนี้ให้แอนเหรอคะ
อุ้ย ขวดนมมีเงินซ่อนอยู่
เอ้า อันนี้เหมือนที่แอนให้พี่ทีเมื่อกี้เลยนี่เอามา
ขอบคุณครับ
รีไซเคิลหรือเปล่าคะ อ๋อไม่ใช่เหรอคะ
เขาว่านะครับ ขอบพระคุณมากนะครับ
ถ้าเป็นหนูจะให้หนูสีฟ้านะเพื่อความไม่งงนะ
ก่อนอื่นนะฮะ
ค่ะเอาหนูวางด้วย
ไม่มีไม่ถามก็ไม่ถามนะเดี๋ยวพี่บอกเองก็ได้
อ๋อ
แต่เดี๋ยวมอบของขวัญนะครับเป็นของที่ระลึกจากคลับทีนะครับผมนะฮะ
ค่ะ อ๋อ
เป็นช่อดอกไม้แล้วก็นี่เป็นนาฬิกานะครับผมมอบให้น้องแอนด้วยครับ
ขอบคุณค่ะขอบคุณบ้านพี่ทีด้วยค่ะ
นะฮะผมชื่นชมน้องสาวคนนี้มานานแล้วนะครับเพราะว่าเป็นคนที่เสียงดีมากจริงๆนะครับ
โอ้ไม่เลยค่ะ
เหมาะสมกับ อันดับที่2ของ AF6 มาก
ไม่ค่ะพี่ทีก็เป็นคนที่เสียงต้องบอกว่าขอบคุณบ้านพี่ทีมากค่ะเพราะว่าตั้งแต่ออกจากบ้านมาจนถึงทุกวันนี้บ้านพี่ทีน่ารักกับหนูยังไงก็อย่างนั้นแล้วก็ให้การแบบคือเจอที่ไหนก็เข้ามาทักแล้วก็เข้ามากอดด้วยความกันเองมากขอบคุณบ้านพี่ทีที่ดูแลหนูเหมือนดูแลพี่ทีค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณมากๆเลยนะครับผม
แล้วก็ขอบคุณพี่ทีด้วยแล้วก็ happy birthday ไปในตัวที่เขียนในกลุ่ม BB นะคะว่าไม่ happy birthday กันเลยก็จะมา hap ต่อหน้าทุกคนว่า happy birthday ขอให้พี่ทีมีความสุขมากๆขอให้เป็นที่รักของทุกคนอย่างนี้ตลอดไปค่ะแล้วก็ขอให้เฮงรวยๆค่ะ
ขอบคุณครับน้องแอนนะฮะขอเสียงปรบมืออีกครั้งให้กับน้องแอนน้องสาวคนสวยผมด้วยครับ น้องแอนก็จะไปปฏิบัติภารกิจเป็นทหารอากาศต่อนะฮะแล้วใส่หมวก Air Force มาเมื่อกี้ นะฮะรับจ็อบ ตอนนี้นะครับก็ ถึง ช่วงสุดท้ายแล้วนะครับผม เศร้าละสิเศร้าละสิ จะจากกันแล้วนะฮะเวลานี้มีความสุขเนี่ยมันผ่านไปเร็วนะครับผมใช่ไหมครับ ใครบอกไม่ใช่ นะฮะ ผมยังมีเพลงอีกหลายๆเพลงที่จะมอบแทนใจกับทุกคนนะครับ แต่ก่อนอื่นในเมื่อน้องแอนไปแล้วผมขอสัมภาษณ์ตัวเองก่อนดีกว่า <laughs> นะฮะถึงที่มาของ Destination นะครับว่า <coughs> มันเป็นยังไงทำไมถึงชื่อว่า